สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลาวอิง โอ้ยเป็นจังไดพี่น้องเมื่อคืน สุดบอครับพี่น้อง โอ้มันจะเป็นสุดยอดอีหลีครับพี่น้องบ่ผิดหวังคือเก่าครับพี่น้องบ่ผิดหวังคือเก่าเมื่อคืนนี่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดก็ มันบ่แปลกครับพี่น้องเฮ็ดจังใดมองใดก็ตาม FC ล่ะหลายสู่หม่องครับพี่น้องนี่คือคือกันครับพี่น้องอยู่ร้อยเอ็ดเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เอ่อแห่งมือขึ้นเนี่ยแห่งคักครับพี่น้องเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสโจก็มาขึ้นเวทีนำนะครับมื้อคืนนี่บอสโจได้ห้องนำแล้วก็มีอีก ครบชุดเลยครับพี่น้องมื้อคืนนี่มีทั้งบอสโจมีทั้งน้องเออลำเพิ่นน้องลำแพนสองคนเนาะพี่น้องเนาะที่มาขึ้นเวทีกับอีหลานำซั่นน่ะนี่ล่ะเบิ่งแล้วก็มันน่าฮักนะครับพี่น้องเพราะหยัง มันเป็นครอบครัวนะครับพี่พี่น้องเป็นครอบครัวแบบว่า ครอบครัวแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่มาร่วมตัวกันนะครับพี่น้องเนาะก็คือมีทั้งอีหลาคนพี่เนาะพี่น้องแล้วก็น้องอีกสองคนแล้วก็พ่ออีกแล้วก็แม่แม่ก็มาแต่ก็บ่ได้ขึ้นแต่ YouTube ก็มาก็บ่ได้ขึ้นครับพี่น้องเพราะว่า <laughs> หน่อยเนาะแม่เนาะก็อยู่ล่างอย่างนี้คือมาครบชุดเลยครับครบเซตเลยแต่ขึ้นไปสี่คนครับพี่น้องก็บอสโจอีหลาแล้วก็ลำเพิ่นลำแพนนะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะเบิ่งแล้วก็น่าฮักครับพี่น้องอาจสิต้นน้องอาจสิบ่ใครกล้าแน่อาจสิอายๆแน่แต่ก็ เบิ่งแล้วมันก็คือ ของเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะความน่าฮักของเด็กหน่อยอยากขึ้นนั่นล่ะครับพี่น้องพอขึ้นแล้วก็อาจสิเห็นคนหลายก็เลยตกใจแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ บ่ผิดหวังครับพี่น้องได้เบิ่งอีหลาแล้วก็ ชื่นใจครับพี่น้องนะเฮ็ดหยังก็ ดูดีไปหมดมื้อนี้ช่วงนี้นะครับเพื่อคือมื้อวานเนี่ยที่ไปไอ้ งานนะเนาะพี่น้องไปงานไอ้เปิดไอ้ โรงพยาบาลไอ้เสริมสวยอ่ะเสริมสวยอ่ะเปิดใหม่นะก็ FC ก็ไปตามกันหลายคนนะครับพี่น้อง FC ก็หลายแล้วเนี่ยทุกคนก็สิขอถ่ายรูปกับอีหลานนะแล้วก็อีหลามาร้อยเอ็ดก็บ่ผิดหวังอีกนี่แหละครับพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็ โอ้มีความสุขหลายครับพี่น้องมีความสุขหลายได้เบิ่งซุมื้อซุมื้อจังซี่เนาะพี่น้องเบิ่งอีหลาเบิ่งคลิปมาถึงเฮาบ่ได้ไปหาอีหลาถึงโตแต่ก็เฮาได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเฮาฟังเบิ่งแล้วก็เฮามีความสุขเฮาก็เลยอยากสิมาเว้าในความรู้สึกของเฮานะครับพี่น้องที่ได้เว้าออกได้ได้ได้สัมผัสจุดนั้น แล้วก็ได้สัมผัสที่แบบว่าไปอยู่ใกล้ชิดอีหลานำสินะก็เว้าง่ายๆก็คือมัน มีแต่ความน่าฮักนะครับพี่น้องไปไสก็ตามครับพี่น้องบ่ผิดหวังแล้วก็เมื่อเช้ามาเนี่ยตอนเช้าก็อีหลาก็ไปไสครับพี่น้องไปตลาดนะครับเฮ็ดให้ตลาดแตกอีกแล้วครับพี่น้องตลาดแตกอีกแล้วทุกคน ซุมื้อนี่ทุกคนฮู้จักแห้งครับพี่น้องฮู้จักหลายกว่าเก่าครับพี่น้องด้วยความที่ว่า มันโด่งดังเนาะคนดังเนาะมีมีชื่อเสียงมี คนถ่ายมีข่าวสิออกมาเรื่อยๆมันก็เลยแห้งดังแห้งดังแห้ง แห้งแห้งทุกคนก็เห็นกับบ่ผิดหวังครับพี่น้องขอถ่ายรูปกับอีหลาอีหลาก็บ่ได้ มีปัญหาหยังครับพี่น้องอีหลาก็เป็นกันเองทุกคนครับพี่น้องเป็นกันเองทุกคนด้วยความน่าฮักนะครับพี่น้องของฮาน่าฮักเองของอีหลานั่นแหละมื้อนี้ก็เล่นอยู่ไสครับพี่น้องมื้อนี้ก็เล่นอยู่บุรีรัมย์อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสเนาะอยู่บุรีรัมย์ ผมบ่อยู่บ้านบ้านหยังผมก็บ่มั่นใจแต่ฮู้ว่ามื้อนี้เล่นอยู่บ้านอยู่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง อยู่บุรีรัมย์ก็กลับมาบุรีรัมย์อีกแล้วก็กลับมาคือช่วงนี้ก็สิเล่นอยู่พักแถวๆนั้นครับพี่น้องบุรีรัมย์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามสี่นะครับพี่น้องไปเล่นเล่นอยู่แถวนั้นน่ะศรีสะเกษสิเล่นอยู่ตั้งเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยสิเล่นอยู่แถวนั้นครับพี่น้อง เพราะหยังถึงได้เล่นอยู่ตอนนั้นเพราะความฮักนะครับพี่น้องก็ความฮักของ FC อยู่ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมทุกคนก็เห็นบ่ครับผมเมื่อคืนนี่มีคนหนึงเขาบอกว่า ตามมาจ้างอีหล่าถึง ถึงหน้าเวทีแหละเพราะว่าคนในหมู่บ้านนะชอบ คนหมู่ในหมู่บ้านนะอยากอยากอยากจ้างอีหล่าหรือความแบบว่าฮักจังใดก็ให้เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเนาะพี่น้องให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่นี่เบิ่งดิครับพี่น้องครับเจ้าภาพยังมาจ้างมาจ้างให้อีหล่าแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละคือความที่น่าฮักของอีหล่าเฮ็ดให้ทุกคนเนี่ยแม้แต่จะอยู่ภาคใดก็ตามฮักเบิ่งสังเกตนะครับพี่น้องมื้อใดอีหล่าไลฟ์สดนี่อีหล่าสิได้มาไล่นี่บ่แม่นว่าแต่แถวภาคอีสานนะครับพี่น้องภาคใต้ภาคเหนือจังซี่เนาะพี่น้องแล้วมาจากต่างประเทศสิเนาะพี่น้องคือ FC ที่อยู่หม่องใดเนี่ย ก็โอนเงินมาให้อีหล่าสิเวลาอีหล่าไลฟ์สดเนี่ยโอนเงินมาให้อีหล่าด้วยความฮักความแพงของ FC นะครับพี่น้องฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็คือนั่นแหละครับพี่น้องความฮักก็เลยมีหยังก็อยากให้ครับพี่น้องนะก็ถ้าเบิ่งเป็นหยังพี่น้องไอ้ที่ว่า แม่เพิ่นที่บอกว่าสิให้อีหล่าของขวัญหนึ่งคันรถเนี่ย ผมเคยเว้าไว้แล้วครับพี่น้องแล้วคลิปนี้ผมจะเว้าไว้อีกว่าฮู้บ่ครับพี่น้องหนึ่งคันรถอีที่ว่าน่ะคันเป็นของขวัญอยู่ในรถน่ะ ปานนี้คงสิเอามาให้อีหล่าแล้วครับ แต่ผมเชื่อบ่แม่นครับว่าพี่น้อง ผมเชื่อว่ามันเป็นรถคันหนึ่งครับพี่น้อง รถคันหนึ่งเลยล่ะ บ่คิดว่าอันผาดแค่ครับแท้แล้วครับพี่อันผาดแท้ประมาณสี่ล้านกว่าบาทเนี่ยครับพี่น้อง ผมว่าบ่แปลกครับที่ว่าว่าหยังอิหยังสิเป็นขนาดเพราะว่าอีหล่าเฮานี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกเนาะพี่น้องเนาะเป็นงามคลินิกก็ เฮ็ดให้ค้าขายได้หลายนั่นเนี่ยเนาะเวลาขายแต่ละเทื่อหรือเวลาไลฟ์สดแต่ละเทื่อหรืออีหล่าโพสต์ลงสิเนาะพี่น้องก็มีคนไปสนับสนุนมีคนไปนั่นมันมันถึงบ่แปลกครับพี่น้องถึงคิดว่าผมถึงคิดว่าต้องลดแหละต้องลดขั้นหนึ่งแหละเป็นของขวัญที่แม่เพื่อนให้อีหล่าจึงได้เฮากับถาเบิ่งครับพี่น้องถาเบิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นบ่ครับพี่น้อง มันก็มีของเออเป็นพรีเซนเตอร์แถมมาอีกเป็นสบู่อีกนะพี่น้องอ่ะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือเออเถ้าแก่น้อยนะพี่น้อง สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องนี่มาจากไสถึงหลาอีหลาได้เป็น ก็มาจากความฮักของ FC ล่ะครับพี่น้องพ่อเจ้าของกิจการเห็นว่าคนฮักคนติดตามอีหลาคนมาคอยเบิ่งอีหลาก็เลย ได้จ้างอีหลาเป็นพรีเซนเตอร์ใน สามรายการนี่นี่แหละครับพี่น้องก็มาจากไสมาจากความฮักนี่ครับมาจากที่ว่าไอ้ ไอ้แบบบริษัทเจ้าของห้างแนมเห็นนะครับพี่น้องเห็นแนมเห็นว่าคนทุกคนน่ะต้อง ต้องต้องต้องติดตามอีหล่าต้องเบิ่งอีหล่าก็เลยเอาตรงนี้มาแล้วก็เฮ็ดให้สินค้าตรงนั้นนะครับพี่น้องขายดิบขายดี แม้แต่ของที่เพิ่งเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดนี่เนาะพี่น้องสามตัวแล้วเนาะก็เบิ่งเลยครับพี่น้องขายดีอีหลีครับพี่น้องขายได้ขายดีอีหลีครับพี่น้อง แล้วเว้าไปก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel มาติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงครับพี่น้องฝากไว้ครับพี่น้องอีหยังบ่บอกครับ คายอ้อครับพี่น้องคายอ้อ จากที่ว่าสิฉายวันที่ ยี่สิบแปด ตกลงมาฉายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเด้อครับพี่น้องเนาะคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมทั่วโลกครับพี่น้องทั่วโลกนะครับพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศอาจจะยั่งแต่อยู่ตอนนี้อยู่ในประเทศไทยครับพี่น้องอยู่วงใดกะไปเบิ่งได้ครับพี่น้องคายอ้อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับพี่น้อง แต่ก่อนที่จะฉายคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี่ก็วันที่ สิบสาม เอ่อกรกฎาคมก็เป็นวันเกิดอีหลานะครับพี่น้องเนาะบอสโจจะจัดให้อีหลาอยู่ขอนแก่นครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเอ่อนักแสดงของคายอ้อทุกคนสิครับซิมามองนี่ครับพี่น้องมองวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับจะอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้องไผอยู่ไกลอยู่ไกลก็ติดตามไปเบิ่งได้ครับพี่น้องบ่ติดตามไปเบิ่งไปเบิ่งอีหลาไปเบิ่งเอ่อนักแสดงของคายอ้อก่อนสิได้ไปเบิ่ง ในโรงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับพี่น้องจังใดก็คอยสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาที่เฮาได้เป็น FC ตัวที่ติดตามเป็นพอฮักเอ้ยสิเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามอีหลาจังใดก็ คอยสนับสนุนเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาสนับสนุนอีหลาอยู่แล้วเพราะว่าผมก็บ่เคยมี เป็น FC ไผบ่เคยเป็นพอฮักไผครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ FC สาวน้อย FC อีหลาอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาเบิ่งมาแย่งครับขอบคุณครับ